สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะ นกจะมาทำเอ่อ ก็เป็นแรนดอมอะเนาะคือสุ่มอะสุ่มดูว่าเป็นความสัมพันธ์ของใครนะคะ จะไม่มี เด็คให้เลือกนะคะ แล้วก็ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วย คือแบบมันจะเป็นความสัมพันธ์ของใครก็ได้เราไม่ฟิกนะคะ ก็คือถ้ามันตรงกับเราเราก็นำไปปรับใช้ได้นะคะ คือเป็นความสัมพันธ์ของใครก็ได้นะจ๊ะ แต่ละ อี พี มันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ คือ เอ่อนกอยากทำ <laughs> นกอยากทำคือนึกได้ปุ๊บก็ทำเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย มันเป็น เอ่อเรื่องราวของคุณกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ อาจจะชัดเจนไม่ชัดเจน อาจจะทะเลาะกันเลิกกันไป เราก็ไม่รู้นะคะ มันอยู่ที่ไพ่นะ จะบอกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ มาเรามาดูกันนะคะว่า คลิปนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆเราจะเป็นยังไง ขอดูความสัมพันธ์ของเรากับเขากันหน่อยนะจ๊ะ ความสัมพันธ์ของเรากับเขากันค่ะ อ่า แปดดาบขึ้นมานะคะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างอะเนาะ สี่เหรียญ เปลี่ยนมุมกล้องนะคะ สี่เหรียญนะคะ แล้วก็มี ควีนถือเหรียญ ชัดไหมคะเพื่อนๆ โอ้วันนี้เล็บเราขี้เหร่มากนะจ๊ะ แต่ก็ <laughs> ยังไม่ได้ไปทำ อ่า สองไม้นะคะ อืม หนึ่งถ้วยค่ะ ความสัมพันธ์ของเรากับเขานะคะ ในตอนนี้ เหมือนมีการห่างกันไปแล้วนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์แบบ เอ่อ อยู่กันคนละที่นะคะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ อยู่ไกลกันนะคะ เป็นความรู้สึกดีๆที่มีให้กันน่ะ เอ่อ ยังรู้สึกดีๆนะคะ ยังรอคอยซึ่งกันและกัน แปดดาบในบางครั้งอาจจะรู้สึกอึดอัดกับความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร อาจจะเพราะเรื่องแบบ ไม่ค่อยได้เจอกัน ก็ได้นะคะ หรือในบางครั้งคิดถึงกันมากๆนะคะ จนแบบ รู้สึก คิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้อะ มันก็เกิดเป็นความอึดอัดได้นะคะ เอ่อ สี่เหรียญ มีคนขี้หึงขี้หวงในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ แต่ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ ค่อนข้างที่จะ เดี๋ยวนกขอปรับกล้องเหมือนไม่ค่อยชัด ภาพชัดไหมคะ อืม มัว โอเค นะ ก็คือ ต่างคนต่างเฝ้ารอนะคะ เนี่ย เฝ้ารอ ตั้งใจเฝ้ารอมากๆ นะ กล้องไม่โฟกัส นะคะ เฝ้ารอกันและกัน ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่ารู้สึกดีๆต่อกัน เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีเรื่องของระยะทางนะคะ มาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ขอดูว่าแปดดาบคืออะไร ขอขยายนะคะ แปดดาบคืออะไรคะ แฮงแมน อืม ที่ทำให้อึดอัดอะนะ นกรู้สึกว่าอาจจะมีการนิ่งกันไปในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ได้คุยกันเลยก็มีนะคะ ในบางท่านเงียบกันไปเลย เงียบหายไปเลยก็ได้นะคะ อืม ก็ไม่เชิงเลิกอะ คืออยู่ๆก็หายไปเงียบไป นะคะ ก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งค่อนข้างที่จะอึดอัดก็ได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ทีนี้นกขอมาขยายสี่เหรียญคืออะไรนะคะ สี่เหรียญ อ่า มีใครที่ยึดติดนะคะ ยึดติดแล้วก็เฝ้ารอค่ะ เป็นเด็กถือ ดาบขึ้นมาเฝ้ารอแล้วก็ส่องอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วก็รออีกฝ่ายหนึ่งว่าเมื่อไหร่จะติดต่อมา เอ๊ะ หรือว่าเมื่อไหร่จะ take action สักทีนะคะ กับ การเงียบของเขานะ ขอดูควีนถือเหรียญนะคะ เนี่ย The Star ยังคง มีความหวัง นะ มีความหวังว่าความสัมพันธ์นี้มัน มันจะยัง ไปต่อได้ มีความหวังค่ะ มีคนที่รอค่ะ อาจจะคุณกับเขาต่างคนต่างรอ หรือคุณรอเขาก็ได้นะคะ เพื่อนๆของเรานะคะ พลังงานมันสลับกันได้ แล้วก็ยังคงหวังนะคะ เนี่ย สองไม้ก็เป็นการรอคอยนะคะ รอคอยใครสักคนหนึ่งที่อาจจะเงียบนิ่งหายไปอ่ะ อืม แล้วก็ ยังรออยู่นะคะ ยังรู้สึกดีๆกับคนคนนี้มากๆนะคะ อืม ยังไงอีกเก้าถ้วย ใช่ รู้สึกพอใจ หมายถึงพอใจในตัวของเขาคนนี้มากๆนะคะ คุณ อาจจะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ ที่แบบ ยังรู้สึกพอใจในกันและกันนะคะ ก็ยังรู้สึกแบบชื่นชมในเสน่ห์ของกันและกัน แล้วก็ยังหลงไหลนะคะ ในบุคลิก ในท่าที เอ่อ ในเสน่ห์ ของกันและกันอยู่นั่นเองนะคะ หนึ่งถ้วยคืออะไรคะ หนึ่งถ้วยขยายอีกใบหนึ่ง หนึ่งไม้ รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย เอ่อ มันเป็นโอกาสดีๆนะคะ เป็นความรู้สึกดีๆ ที่อยากจะ เริ่มต้น นะคะ หรือว่ายังอยากจะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้อยู่นั่นเองนะคะ คือยังไม่อยากจะเสียความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ อ่า โอเค ขอดูนะคะ ขอดูว่า เขารู้สึกยังไงกับเพื่อนๆของเรานะคะ ความรู้สึก ความรู้สึกของเขานะคะ The Devil ขึ้นมา โอ้โห ตัดไม่ขาดเลยนะคะ รู้สึก รู้สึกคิดถึง รู้สึกมีแรงปรารถนา รู้สึก เอ่อ ถึงความเร่าร้อนนะ คือ Devil สำหรับเนี้ยมันดูร้อนแรงมากจริงๆ ในเรื่องของความสิเน่หา นะคะ ความสิเน่หาเรื่อง เอ่อ passion อะไรอย่างเงี้ย อืม แรงปรารถนาค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ ที่เขามีต่อคุณนะ ณ ตอนนี้ แล้วก็ ตัดคุณไม่ได้อย่างแน่นอนนะคะ ณ ตอนนี้นะ ยังไงอีกคะ สามเหรียญค่ะ ก็ ในบางท่านนะคะ มีการเงียบนิ่งกันไปนะ ตอนนี้เขาเริ่มอยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณแล้วนะคะ อาจจะมีการ take action เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ก็ได้นะ ยังไงอีก สามไม้ เขาก็ยังหวังนะคะ อืม ยังหวัง แล้วก็รอคอยนะคะ จังหวะดีๆ โอกาสดีๆ ที่จะทักคุณมา อ่า การเงียบหายไปของเขา ถ้าเขาเป็นฝ่ายเงียบนะ เขาก็ยังให้การ เอ่อ สอดส่องคุณอยู่ ให้ความสนใจคุณนะคะ เพื่อนๆของเรานะ แต่ทำไมวันนี้กล้องไม่โฟกัสเลย โฟกัสไพ่นะคะ ไหนถือเหรียญนะคะ เอ่อ ต่อให้เขาอยู่ที่ไหนนะคะ ต่อให้เขาไปที่ไหน เขาก็ยังให้ความสนใจคุณนะคะ เขาก็ยังอยากจะมีคุณนะ คนคนนี้ นกจะพยายามพูดให้เสียงดังขึ้นนะคะ เอ่อ นะ คือ ไนท์ถือเหรียญ เขาอยาก เขาอยาก เอ่อ อะไรเดียจะพูดว่า เขาอยากจะเอาหัวใจของเขา ความรู้สึก ของเขา สิ่งที่มีค่าที่สุดของเขามาให้กับคุณนะคะ เนี่ย คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีกุม ชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุดิน ชาวราศีมังกร นะคะ ก็ได้ ใครก็ได้นะคะ นกอ่านตามหน้าไพ่ ทีนี้เรามาดูกันว่าคุณล่ะคะรู้สึกยังไง กับเขา ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาค่ะ เพื่อนๆของเรานะ คุณจะเทเขาหรอ Temperance คุณอยากจะเทแล้วนะ เพราะอะไร เพราะเขานิ่งเหลือเกินหรือเปล่า เขาทำให้คุณอึดอัดไหม เขาทำให้คุณสับสนหรือเปล่า เพื่อนๆของเรานะคะ แล้วก็ คือคุณรอเขานะ รอเขามากๆเลย รอการติดต่อสื่อสารเนี่ย คุณน่าจะเป็นฝ่ายรอเขานะคะเพื่อนๆ จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ คนที่เข้ามารับชมนะ เนี่ย คุณรอเขานานมากแล้วนะ คนคนนี้ Wheel of Fortune คุณรอจนเบื่อเนี่ย ดูผู้หญิงนะคะ รอ ทำท่าเบื่อและเซ็งมากๆนะคะ คุณน่าจะเป็นฝ่ายที่จะแบบเบื่อแล้วว่า เนี่ย เออ คุณคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันจบแล้วก็ได้นะคะ ในความรู้สึกของคุณ หรือคุณรู้สึกว่า เออ อยากจะจบมันสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือมันเป็นความเจ็บปวดที่อยู่ในจิตใจของเพื่อนๆเรานะคะ อืม เดท คุณรู้สึกยังไงอีก The Chariot The Chariot สำหรับนกนกรู้สึกว่าคุณอยากจะ move on อยากจะไปข้างหน้า คุณอยากจะเหมือนกับว่ามองโลกตามความเป็นจริงอะค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณอยากจะ ไปข้างหน้าแล้วนะตอนนี้นะ เพื่อนๆของเรา คุณรู้สึกยังไงกับเขาอีกคะ ขออีกใบ หกดาบเนี่ย เห็นไหม คุณอยากไปแล้วอะ คือถ้าไม่คุยไม่เคลียร์นะตอนนี้นะ คุณโอ้ฉันจะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือคุณก็จะยอมจบแล้วนะ ถ้าเขาไม่รีบกลับมาคุยมาเคลียร์นะคะ มาปรับความเข้าใจกับคุณ คุณอาจจะไปจากเขาแล้วนะคะ กับความสัมพันธ์เนี้ย อืม หรือในบางท่านก็ไปแล้วนะคะ เอ่อ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า เขาอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ ความสัมพันธ์นี้รู้สึกว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันนิ่งอะเนาะ มันนิ่ง มันมีความอึดอัด มันมีความสับสนนะคะ จะเอายังไงดี เดี๋ยวก็เงียบ เดี๋ยวก็หายนะคะ เดี๋ยวก็ให้ความหวัง อะไรอย่างเงี้ย เออ ทีนี้มาดูว่าเขาอยากจะบอก เดี๋ยวนกขอสับไพ่ใหม่ แล้วก็ถามว่าเขาอยากจะบอกอะไรเพื่อนๆของเรานะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอก เขาอยากจะบอกอะไรเราคะ ขอดูสิ่งที่เขาอยากจะบอกค่ะ จริงๆเขารักคุณนะ เขาจริงใจนะ ไม่ว่าจะในสถานะยังไง ความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ เขามีความจริงใจนะคะ แล้วเขาก็รักคุณ จริงใจกับคุณนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอก สองไม้ เหมือนเขาอยากให้คุณรอเขาอะ เออ หรือว่าอยากให้คุณเข้าใจเขาว่าเขาก็รออะไรบางอย่างหรือเปล่า รออะไรอยู่ เดี๋ยวนกขอดูต่อ อยากจะบอกอะไรคะ โอ้ตายแล้วแบตจะหมดนกนกลืมเช็คอะ เอ่อคิงถือถ้วยนะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคือเขาก็ รักคุณอะค่ะ คุณคือความสดใสนะคะ คุณคือความสดใสสำหรับเขานะกล้องไม่โฟกัสเลยอะวันนี้ เป็นอะไรคะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณอีกคะ สามไม้ อืม มันห่างกันอะเนาะเขาอยากให้คุณรอเขาอะเก้าเหรียญนะคะเขาชอบในเสน่ห์ของคุณเขาชอบเอ่อความเป็น ตัวของตัวเองของคุณนะคะ เขาชอบความเก่ง นะคะ เขารู้ว่าคุณอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขาอ่ะอืมเขารู้ดีนะคะ เขารู้ดีแล้วยังไงอ่ะ เราจะ หนึ่งไม้เขาก็ขอโอกาสจากคุณเลยนะคะเพื่อนๆอยากได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะอยากจะกลับมาคืนดีอยากจะ ให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงนะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับเรานะคะแล้วก็ ถ้าในบางบางท่านนะคะมีการแบบเงียบหายเลิกลากันไปอะไรเงี้ยเขาก็อยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราก็คือความสุขของเขานะคะ เวลาเขามีเขาเออเขามีเราอ่ะเขาค่อนข้างที่จะแฮปปี้นะเนี่ยหกเหรียญยังอยากจะลงทุนในความสัมพันธ์นี้ค่ะเขายังอยาก อยากจะมอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณแล้วเขาก็อยากจะ take action แล้วนะตอนนี้สิ่งที่เขาจะบอกคุณนกมองว่าเขาอยากจะ take action แล้วนะคะหกเหรียญ Hangman หลังจากที่นิ่งมานานนะคะ เขาอาจจะคิดได้แล้วจากการที่แบบ ไปอยู่ถ้ำมาไหมเป็น Hangman เนี่ย เขาจะออกจากถ้ำแล้วไหม เขาจะยอมลดอีโก้นะคะยอมลดอีโก้ยอมลดลาวาศอกกับคุณนะคะถ้ามีการทะเลาะกันเขาจะ เขาจะงอคุณเขาจะมาตามคุณนะ เพราะว่าเขาไม่อยากเสียคุณไปเขาอาจจะรู้แล้วก็ได้นะว่าว่าคุณจะไปกับจากเขาแล้วจริงๆเห็นไหมคะเขาจะตามคุณค่ะเขาไม่อยากเสียคุณไปหลังจากที่อาจจะมีการเงียบหายกันไปนานนะคะเขาเงียบนิ่งไปนานเขาอาจจะคิดได้แล้วแล้วตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะเสียคุณไปนะคะเพื่อนๆของเรานะ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปคลิปแรกนะคะ อี พี นี้ก็คือเอ่อเป็น เอ่อ random นะคะเอ่อเป็นความสัมพันธ์ของใครก็ได้นะคะซึ่งไม่ไม่จำกัดความสัมพันธ์ไม่ระบุแต่ว่า ได้ได้ทุกความสัมพันธ์นะคะเข้ามาเช็คกันได้มาดูว่ามันตรงกับใครก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตได้นะคะเพื่อให้เกิดประโยชน์กับทุกท่านนะคะนกก็หวังว่ามันจะ เอ่อ เป็นคลิปที่ดีแล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้บ้างนะคะไม่มากก็น้อยนะสำหรับวันนี้นกขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกได้นะ หนูก็จะทำเรื่อยๆนะคะ นี่ก็จะเป็น อี พี แรกนะคะ โอเค ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ